สวัสดีครับ มาถึงช่วง ถัดมานะครับ จากวิดีโอที่แล้วนะครับ ผมได้แนะนำไปนะครับ ว่าส่วนประกอบของโปรแกรม PowerDirector นั้นมีอะไรบ้างนะครับ ในคลิปนี้ผมจะสอนตัดต่อนะครับ ตัดต่อทุกอย่างเลยนะครับ เอาให้จบในคลิปเดียวคลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรา เข้าโปรแกรมนะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ แล้วก็กดที่คำว่า Run Free Version นะครับ ตัวนี้ผมโหลดจากเว็บจริง ๆ ของเขานะครับ มันก็เลยให้เป็นแบบว่าให้ทดลองใช้นะครับ นี่นะครับ หน้าตาโปรแกรมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงอันแรกก็คือผมแนะนำไปแล้วในคลิปก่อนนะครับ ว่าตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนประกอบนะครับ เป็นส่วนที่เราดึงคลิปต่างๆ เข้ามาไว้ในโปรแกรมนะครับ ซึ่งตัวนี้นี่โปรแกรมได้นำมาให้เบื้องต้นแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ชอบเราก็ลบออกนะครับ คลิกแล้วก็กด delete ในคีย์บอร์ดได้เลยนะครับ ถ้าอยากลบทีเดียวก็คลิกนะครับ คลิกไฟล์สุดท้ายนะครับ แล้วก็หมุนขึ้นมาครั้งอันแรกนะครับ แล้วก็คลิกกด Shift ครับ กด Shift ค้างไว้แล้วกดที่ไฟล์แรกปึ๊กนะครับ มันก็ได้แบบนี้นะครับ หรือ Ctrl A ก็ได้นะครับ ไม่ผิดนะครับ เอาง่ายคือทำยังไงก็ได้นะครับ ให้มันคลิกแล้วก็ลบออกนะครับ ตามสไตล์ของท่านเลย ทีนี้เราก็จะเอาไฟล์วิดีโอเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีเอาไฟล์วิดีโอเข้ามานะครับ มันมีอยู่หลายช่องทางนะครับ เราสามารถกดตรงนี้เห็นครับ ลูกศรงอๆที่เป็นกล่องโฟลเดอร์เนี่ยครับ กดปุ๊บเข้าไปนะครับ ก็ import media นะครับ import media file ตรงนี้นะครับ มันก็จะไปนะครับ ไปหาไฟล์วิดีโอ แต่วิธีที่ง่ายกว่านั้นก็คือให้ท่านไปที่ หน้าจอปกตินะครับ หน้าจอปกติเลยนะครับ เข้าคอมพิวเตอร์ ตัวนี้คือหน้าจอต่างหากนะครับ ท่านไปหาวิดีโอของท่านเลย วิดีโออยู่ตรงไหนนะครับ ท่านก็ดึงมาใส่เลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ High Definition Video วิดีโอมีความละเอียดสูงก็กด yes ไปเลยนะครับ กด Don't show again ด้วยนะครับ คือไม่ต้องโชว์นะ ไม่ต้องโชว์อะไรเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องโชว์กด yes ไปนะครับ มาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเข้ามาอีกสักวิดีโอนึงนะครับ คลิกแล้วก็ดึงนะครับ ดึงมาใส่เลยจะง่ายกว่านะครับ แต่ถ้าท่านคลิกแบบนี้นี่ นี่นะครับ ลูกศรตัวนี้มัน import เนี่ยมันหายากนะครับ มันต้องไปได้ดีอะไร คือมัน แล้วแต่สะดวกใครมันนะครับ แต่ผมสะดวกที่จะคลิกข้างนอกนะครับ คลิกโฟลเดอร์แบบนี้ข้างล่างนะครับ กดโฟลเดอร์ปุ๊บแล้วก็เข้าไปได้ดี หาไฟล์วิดีโอของเรานะครับ จะง่ายกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะเอารูปเข้ามาให้ดู นะครับ กดที่เดสก์ท็อปนะครับ ของผมเอาไว้ในเดสก์ท็อปนะครับ กดที่ Picture นะครับ ของผมอยู่ในนี้นะ ของท่านก็ไปหารูปหาไฟล์ของท่านนะครับ ผมก็จะดึงเข้ามานะครับ ดึงเข้ามาได้เลยนะครับ เลือกดึงเข้ามานะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ จากนั้นเสียงนะครับ เสียงท่านไปโหลดมานะครับ เดี๋ยวผมหาเสียงก่อน ของท่านก็แล้วแต่นะครับ เพลงเป็น MP3 เป็นอะไรท่านก็ดาวน์โหลดมาไว้นะครับ ส่วนคลิปดาวน์โหลด MP3 อะไรนั้นผม ไม่สอนนะครับ เพราะว่าผมเคยสอนแล้วโดน YouTube นะครับ โดน YouTube แบนออกไปนะครับเพราะเขาไม่ให้โหลดนะครับไม่โหลดนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปสอนตัว MP3 อะไรผมไม่ทำนะครับ เพลงไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ ผมโหลดมาไว้นะครับ ลองสักเพลงหนึ่งนะครับ ดึงเข้ามาไว้ในที่เดียวกันนะครับ วิธีการนะครับ วิธีการเอาวิดีโอลงมานะครับ ตัวนี้เป็นรูปภาพนะครับ อันไหนเป็นวิดีโอ เราจะลองเปิดดูได้นะครับ เราลองดับเบิลคลิกดูนะครับ มันก็จะแสดงผลอยู่ด้านขวามือนะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นรูปภาพแล้วก็ดับเบิลคลิกดูนะครับ มันก็จะแสดงผลให้ด้านขวามือนะครับ เอาอะไรก่อนดี เอาข้อความก่อนก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นเซตให้มันจบนะครับ ในคลิปนี้เลยนะครับ ข้อความกดที่ตัว T ด้านซ้ายมือนี่นะครับ มันก็จะมีหมวดหมู่ให้เลือกนะครับ เป็นหมวดนี่นะครับ Text Only แบบ General นะครับ มีหลายอันมากนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันซื้อนี่มันจะมีเยอะกว่านี้อีกนะครับ มันมีให้โหลดในเว็บเขาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ ผมอยากได้ผมก็ดึงลงมาเลยนะครับ ดึงลงมาที่ไทม์ไลน์นะครับ1หรือ2ก็ได้นะครับ ก็คือถ้าเราดึงมาแล้วมันอยู่ตรงไหนได้คือตรงนั้นแหละที่ที่มันจะอยู่นะครับ1ถ้า1เนี่ยคืออยู่ด้านบนสุดนะครับ ถ้าเราอยากมีวิดีโอซ้อนขึ้นไปข้างบนที่อยู่ข้างหน้าอีก ผมว่ามันไม่ค่อยแนะนำนะครับ ไม่ค่อยแนะนำนะ ผมจะดึงมาไว้อันที่2นะครับ เพราะว่าอะไรถึงดึงมาอันที่2เพราะว่าหากครั้งหน้านี่ผมต้องการนะครับ สมมุติว่าตัวนี้เป็นวิดีโอดีๆนะครับ หากต้องการให้เป็นข้อความขึ้นมาหน้าวิดีโอนะครับ เป็นข้อความอธิบายเหมือนซับไตเติลนะครับ ถ้าผมดึงข้อความนะครับ ดึงสมมุตินะสมมติผมดึงวิดีโอมาไว้แบบนี้นะครับ ข้อความผมเนี่ยต้องไปอยู่ข้างบนวิดีโอที่1อีกนะครับ ต้องเป็นวิดีโอที่0อย่างนี้มันไม่ได้นะครับ ก็คือจะต้อง ทำยังไงก็ได้ให้วิดีโอปกติของเราอยู่ในอันที่2ส่วนอันที่1เราดึงข้อความมานะครับ มันจะอยู่ข้างหน้านะครับ ตัวนี้ผมเอาข้อความมาไว้อันที่2ก่อนนะครับ เส้นไทม์ไลน์ลืมบอกนะครับ เส้นไทม์ไลน์ ตัวนี้ถ้ามันย่อแบบนี้นะครับ มันดูไม่ชัดเนาะเราสามารถชี้ไปตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เส้นไทม์ไลน์ตรงนี้นะครับ เราสามารถดึงได้นะ ดึงเล่นดูนะครับ ดึงได้นะครับ ดึงได้นะ ถ้าเราคิดว่ามันอะไรนะ มันแสดงผลได้แคบเกินไปนะครับ เราชี้มาตรงนี้นะครับ ที่เป็นลูกศรซ้ายขวานะครับ เราคลิกแล้วก็ดึงนะครับ ถ้าดึงไปมันก็คือเป็นการยืดนะครับ ยืดไทม์ไลน์ ไม่ใช่ยืดวิดีโอให้ยาวขึ้นนะ ยืดให้เราเห็นในส่วนนี้นะครับ ชัดเจนขึ้นนะครับ ยืดให้เห็นชัดเจนเฉยๆนะครับ ถ้าเราคลิกแล้วก็ดึงไปทางซ้ายมันก็จะย่อลงนะครับ เหมือนถึงกับย่อนะครับ ไม่ได้ย่อความเร็วความยาวนะครับ แต่เป็นการย่อมุมมอง เอาง่ายๆคือมุมมอง นะครับ เดี๋ยวผมจะยืดออกไปสักนิดนึงให้ดูง่ายๆนะครับ ทีนี้ตัวดูนะครับ ข้อความนะครับ พอไหมนะครับ ลอง play ดูก็ได้ นะครับ มันจะมีเอฟเฟกต์มาให้เองอัตโนมัตินะครับ ถ้าเวอร์ชันซื้อนะครับ มันจะมีเยอะกว่านี้นะครับ ผมลองดูแล้วนะครับ แต่ตอนนั้นผมลบไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ถ้ามันยาวไปแล้วก็ดึงนะครับ คลิกแล้วก็ชี้มานะครับ คลิกปุ๊บแล้วก็ชี้มาตรงนี้นะ ด้านท้ายวิดีโอเห็นไหมครับ เป็นลูกศรจุดแช่ไว้นะครับ แล้วก็ดึงไปด้านซ้ายนะครับ มันก็จะสั้นลงนะครับ ต่อไปเป็นวิธีการแก้ข้อความนะครับ ตัวนี้เป็นอยู่ในข้อความอยู่นะ การแก้ข้อความก็คือเราแค่ดับเบิลคลิกนะครับ ดับเบิลคลิก2ครั้งที่ไฟล์ที่เราดึงลงมานี่แหละนะครับ มันก็จะมีให้พิมพ์ข้อความคลิกตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ผมลองพิมพ์ตัวนี้ดูนะครับ เดี๋ยวลองภาษาไทยสักอันนึงด้วย จะเห็นว่าข้อความมันค่อนข้างจะยืดใช่ไหมครับ จะยืดใช่ไหมครับ แล้วก็มันเป็นที่ฟอนต์นะ เราต้องติ๊กลงมานะครับ ฟอนต์จะเปลี่ยนที่ด้านซ้ายมือนะครับ ตกแต่งอยู่ด้านซ้ายมือหมดเลยนะครับ เราลองไปตกแต่งดูเองนะ ผมจะไม่สอนละเอียดว่าอะไรตกแต่งอะไรยังไงนะครับ ตัวนี้คือให้ท่านลองคลิกดูนะครับ เป็นการตกแต่งนะครับ สีตัวอักษรนี่นะครับ ขนาดนะครับ เดี๋ยวลองเอาฟอนต์ก่อนนะครับ ฟอนต์ตัวนี้นี่ ลองชี้ไปดูนะครับ มันจะเปลี่ยนให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับ เอาตัวนี้ดีไหมนี่สารบัญ9ไปเลยเอาตัวนี้เลยละครับ สมมุติว่านะครับผมเอาตัวนี้นะครับ สีก็เอาสีนี้แหละจึงกลางเอาไหม border ขอบนะครับ เอาแค่นี้ก็แล้วกันนะครับ เอาแค่นี้แหละ เมื่อเสร็จแล้วก็กดที่โอเคนะครับ เสร็จแล้วครับ เพดูมันก็จะเป็นข้อความนะครับ ข้อความตัวนี้ขึ้นเป็น title ของเรานะครับ จากนั้นนะครับ เราก็กลับไปที่ media ของเราที่อยู่ด้านบนนี้นะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ คลิกที่ media ต่อไปผมจะเอาเสียงเข้ามานะครับ เสียงผมดึงมาแล้วเมื่อกี้อยู่ไหนล่ะ นี่นะครับ เสียงนะครับ ท่านลอง play ดูก็ได้ double click นะครับ มันจะแสดงผลให้ฟังนะครับ นี่นะครับ วิธีการเอาเสียงลงมานะครับ เอาเสียงลงเสียงนี้จะอยู่ใน track ไหนก็ได้นะครับ ไม่ผิดนะครับ ผมจะเน้นเฉพาะวิดีโอนะครับ ให้มันอยู่ track 2ก่อนนะครับ track 1เอาไว้ซ้อนขึ้นไปนะครับ ส่วนเสียงนี่ดึงมาไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ ถ้าให้ดีก็คือให้ดึงมาไว้ใน track 2เหมือนกันเลยนะครับ นี่คือเสียง background นะครับ ผมดึงลงมานะครับปึ๊บเข้าไปนะครับสำหรับเสียงนะครับ ถ้าเราอยากตัดให้มันสั้นลงทำยังไงนะครับ มันง่าย ๆนะครับ เราชี้เส้นนี้ไปนี่ครับ มันแสดงผลให้ฟังเลยโอ้นะครับสมมติว่าเสียงตรงนี้นี่มันสุดแล้วนะครับ มันจะสุดแล้วเนาะเราอยากตัดลงนะครับทำยังไง คลิกขวานะครับ เราดึงเส้นนี้ไปก่อนนะครับ ให้มันถึงนะครับ ให้มันถึงตรงที่เราต้องการตัดนะครับ คลิกขวาในไฟล์เสียงนะครับ เน้นนะในไฟล์เสียง มันจะมีคำว่า split นะครับ split คือตัดออกนะครับ ตัดครึ่งนะครับ หรือกดที่ตรงนี้ก็ได้ครับ ข้างๆกรรไกรเนี่ยครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับ มันเป็นสัญลักษณ์ดูว่าตัดครึ่งออกนะครับ ตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมจะถนัดที่สุดก็คือผมเลื่อนเส้นไปตรงแล้วก็คลิกขวา split เลยตึ๊กนะครับ มันก็ขาดออกไปนะครับ ไม่ต้องการส่วนนี้นะครับ เราก็คลิกนะครับ แล้วก็ delete ได้เลยนะครับ ถ้าไม่มั่นใจว่าจะ delete ผิดเราก็ดึงออกไปก่อนนะครับ แล้วค่อยคลิกแล้วก็ค่อยกด delete ในคีย์บอร์ดมันก็จะหายไปนะครับ ส่วนข้างหน้าเหมือนกันนะครับ นี่ ถ้าเราไม่ต้องการส่วนอื่นแล้วก็คลิกนะครับ คลิกที่คลิปก่อนนะครับ ดึงเส้นมาให้ตรงนะครับ คลิกขวานะครับ split มันก็จะตัดขาดนะครับ กดที่คลิปแล้วก็กด delete นะครับ remove นะครับ remove and leave ก็คือ remove นี่นะครับ ผมลืมบอกนะ ถ้าเรามาตัดคลิปตรงกลางแล้วนะครับ เราคลิกที่ไฟล์แรกแล้วกด delete นี่นะครับ มันจะถามว่าจะลบแบบไหนนะครับ ถ้าลบ delete ไอ้ remove and leave นะก็คือลบแล้วก็ปล่อยไว้แบบนี้เลยนะครับ ปล่อยไว้ให้มันว่างนะครับ ข้างหน้ามันว่างแบบนี้เลยนะครับ อันที่ 2 คือ remove and fill gap คือ ให้เอาออกแล้วก็เลื่อนนะครับ เลื่อนวิดีโอนี้เนี่ย ปึ๊บเข้ามาแทนด้านหน้าเลยครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูนะ กด delete นะครับ remove leave นะครับปึ๊บนะครับขาดออกเฉยๆนะครับ ผมเอาคืนนะ Ctrl Z นะครับ เอาคืนนะครับ ผมจะลอง delete อีกครั้งหนึ่งนะครับปึ๊บนะครับ ถ้าลบแล้วก็ fill gap หมายความว่ามันจะเลื่อนอันนี้มาแทนข้างหน้านะครับ ลบแล้วก็เติมช่องว่างให้เต็มนะครับ คือข้างหน้ามันว่างก็ตึ๊บดันเข้ามาให้เต็มนะครับ นี่คือการตัดนะครับ ซึ่งวิธีการตัดนี้สามารถใช้ได้ทั้งตัดเสียงแล้วก็ตัดวิดีโอนะครับ คือเราดึงอะไรมาเราตัดได้หมดนะครับ ขอแค่เราคลิกให้โดนนะครับ คลิกให้โดนแล้วก็ลากเส้นตัวนี้นะครับ เส้นตัวนี้นะ ลากมาแล้วก็คลิกให้โดนแล้วก็คลิกขวา split เลยนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเอาอะไรดี เอาวิดีโอมาสักอันนึงนะครับ ผมจะดึงวิดีโอมาเลยนะครับ ดึงลงมาในไทม์ไลน์เลยนะครับ ถ้าเราดึงมา ในวิดีโอ2เนี่ย เห็นไหม สังเกตว่าเสียงมันจะชนกัน เห็นไหมครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเสียงที่อยู่ข้างนอกที่ผมดึงเข้ามาเนี่ยมันอยู่ในอันที่2ครับ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตเดี๋ยวผมย้ายก่อนนะครับ ผมจะย้ายเสียงตัวนี้ลงไปใน Audio 3 นะครับ เพื่อไม่ให้มันชนกันนะครับ ปึ๊บนะครับ จากนั้นผมค่อยดึงวิดีโอมานะครับ คลิกแล้วก็ดึงมา เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ปึ๊บนะครับ ถ้ามันตรงมันจะเป็นเส้นให้นะครับ ถ้ามันชนกันนะ มันจะเป็นเส้นให้นะครับ เห็นไหมครับ ปล่อยนะครับ แล้วก็ปล่อยมันก็จะเป็นวิดีโอมานะครับ นี่นะครับ นี่เป็นคลิปที่ผมอัดเองนะครับ สาเหตุที่เอาคลิปตัวเองมาอัดเองมาตัดต่อเองเพราะว่ามันมีลิขสิทธิ์อันอื่นนะครับ ผมทำไม่ได้นะ เอาคลิปคนอื่นมาแล้วมันเป็นลิขสิทธิ์นะครับ เดี๋ยว YouTube เขาจะบล็อกนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดออกนะครับ ส่วนไหนที่ไม่ต้องการเดี๋ยวผมจะลองตัดให้ดู
ตอนนี้นี่ที่ผม
ผมจะต้องการตัดนะครับ ตัดท่อนนี้ตรงนี้แหละครับ เหมือนกันกับตัดเสียงที่ผมสอนเลยนะครับ ชี้มาตรงปุ๊บ คลิกขวา split นะครับ ขาดออกนะครับ กดที่ไฟล์ที่ไม่ต้องการนะครับ ตรงช่วงที่ไม่ต้องการแล้วกด delete ที่คีย์บอร์ด เขาจะถามว่าลบแล้วไปทำแบบไหน ที่ผมสอนไปเมื่อกี้นะครับ fill gap หมายความว่า ลบออกแล้วเอาที่อยู่ฝั่งขวามือเลื่อนมาชนกับตัวนี้ครับกับตรงนี้นะ หรือ remove and leave gap ก็คือลบเฉยๆนะครับ แต่ปล่อยให้ช่องว่างเว้นไว้นะครับ เดี๋ยวผมเอา remove leave gap ดีกว่านะครับ ให้มันเว้นไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยดึงไปเองนะครับ คลิกแล้วก็ดึงไปเองก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านสะดวกนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไว้สักนิดนึงนะครับ
เราไม่กดอะไรเลยมันก็จะวิ่งเข้าสู่
โอเค เอาแค่นี้นะครับ ตัดออกนะครับ ต่อไปผมจะเอาภาพมาใส่นะครับ ผมทำยังไงใช่ไหม ผมคลิกที่รูปแรกนะครับ เหมือนกับที่ผมสอนลบนั่นแหละ แล้วก็เลื่อนลงมาที่รูปสุดท้ายนะครับ กดชิปแล้วก็คลิกเอานะครับ ผมก็ดึงลงมาทีเดียวเลยนะครับ ถ้าท่านไม่คล่องท่านก็ดึงลงมาทีละรูปละรูปนะครับ ดึงลงมาต่อกันไปนะครับ เพื่อประหยัดเวลาผมเลยดึงมาทีเดียวเลยนะครับ ทีนี้ไทม์ไลน์มัน เห็นไหมมันเริ่มสั้นแล้วนะครับ มันเห็นรูปนิดเดียวนะครับ แล้วก็ขยายอีกนะครับ ชี้ไปแล้วก็ดึงออกไปนะครับ ดึงออกไป สิ่งที่ผมอยากแนะนำให้ดูก็คือ transition นะครับ อันถัดมานะ transition คือตัวนี้นะครับ คือการเปลี่ยนผ่านระหว่าง วิดีโอหรือรูปภาพแต่ละอันนะครับ สมมติว่าตัวนี้นี่มันจะจบใช่ไหมครับวิดีโอผมตัดออกมันจะจบตรงนี้ ก่อนที่จะมาภาพนี้ให้มันเปลี่ยนแบบไหนให้มันดูดีนะครับ ให้มันดูดีหมายความว่าให้มันเนียนนะครับ ให้มันเนียนนะครับ แล้วก็จบภาพนี้แล้วจะไปภาพใหม่ให้มันเป็นยังไงนะครับ แต่ละภาพแต่ละช่องก็คือมันตรงกลางระหว่างภาพแต่ละภาพนะครับ จะให้มันเปลี่ยนยังไงนะครับ ก็คือ transition นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีหลายหมวดนะครับ Distort Download General มีหลายอันมากนะครับ เราสามารถลองดับเบิลคลิกดูได้นะครับ คลิกดูมันก็แสดงผลให้ดู นี่สวยไหมนะครับ ถ้าสวยสมมุติว่าผมเอาตัวนี้นะ ถ้าผมเอาตัวนี้ผมก็จะดึงลงมา ดึงลงมาไว้ตรงกลางนะครับ ดูนะ ถ้าดึงมาไว้ตรงกลางนี่หมายความว่ามันจะเหลื่อมกันระหว่างวิดีโอทางซ้ายกับทางขวานะครับ แต่ถ้าผมดึงมาแล้วผมยังไม่ปล่อยนะตอนนี้นะ ถ้าผมดึงมาแล้วผมเอามาเหลื่อมไว้ทางขวาแบบนี้นะครับ ก็คือมันกินฝั่งขวาฝั่งเดียวใช่ไหมครับ วิดีโอที่อยู่ด้านซ้ายจะไม่มีผลอะไรนะ มันจบไปเฉยๆนะครับ ขาดดุ้นไปเลยนะครับ ก่อนแล้วทีนี้ ก่อนที่จะเข้าภาพนะครับ ก่อนที่จะเข้าภาพตัวนี้เนี่ย มันจะเป็นเอฟเฟกต์ตัวนี้ที่ผมดึงมานะครับ ถ้าผมเอาไว้ตรงกลางก็คือมันจะเป็นการระหว่างการเปลี่ยนถ่ายก็คือวิดีโออันฝั่งซ้ายก็จะมีผลนะครับ อันฝั่งขวาก็จะมีผลทำให้มันเหลื่อมกันแบบสวยงามนะครับ ขึ้นอยู่กับท่านนะ ผมจะดึงเอาไว้ตรงกลางแบบนี้นะครับ ผมจะเลื่อนไปอันอื่นอีกนะครับ ตัวนี้ดีไหมเนี่ย ลองดึงลงมานะครับ ครับ เอาไว้ตรงกลางก็ได้หรือฝั่งนี้ก็ได้หรือขวาก็ได้ซ้ายก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านไปลองดูนะครับ ผมจะไว้ตรงกลางนะ มันจะเนียนดีนะครับ วิธีการลบเราทำยังไง วิธีการลบทำยังไงครับ คลิกที่เอฟเฟกต์นั้นแล้วกดที่ delete นะครับ ทันไหม ผมคลิกลงมาใช่ไหมครับ ผมเลื่อนลงมาปุ๊บนะครับ มันตรงนี้ปุ๊บปล่อยนะครับ ทีนี้ผมไม่พอใจนะครับ ผมก็คลิก ที่ตัวของมันให้โดนนะครับ แล้วก็กดที่ delete มันก็จะออกไปนะครับ หรืออีกอันนึงนะครับ ผมดึงลงมาแล้วนะครับ ผมเปลี่ยนใจนะครับ ผมสามารถดึงอันใหม่มาแทนได้เลยนะครับ ดึงมาแทนอันเดิมเลยนะครับ ดึงมาแทนได้เลยนะครับ ไม่ต้องลบก็ได้นะครับ หากจะลบก็คลิกแล้วก็กด delete นะครับ เดี๋ยวอันอื่นผมจะทำแบบ รวดเร็วเลยนะครับ ดึงไปใส่มั่วเลยนะครับ ตัวนี้มันเหมาะสำหรับ ทำภาพนะครับ ภาพสไลด์โชว์นะครับ สวยนะครับ เอาไว้ทำภาพสไลด์โชว์งานแต่งงานบวชงานอะไรนะครับ มีรูปมาแล้วก็เอามาทำเป็น transition แบบนี้สวยๆเลยนะครับ ผมจะดึงลงมาให้ดูก่อน แบบมั่วนะครับ แบบมั่ว เอาเพื่อไม่ให้เสียเวลาเอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองรันให้ดูทีนี้ เดี๋ยวขยายหน้าจอให้เต็มก่อน เราสามารถปรับหน้าจอได้นะครับ สมมุติว่ามันหน้าจอข้างบนมันใหญ่ไม่พอนะครับ เราชี้ไปตรงขอบตรงเส้นนะครับ เห็นไหมตรงเส้นนี่ครับ ดึงลงมานะครับ มันก็จะทำให้ข้างล่างแคบลงข้างบนใหญ่ขึ้นนะครับ ท่านสามารถปรับได้นะครับ เดี๋ยวลอง play ดูนะครับ เดี๋ยวลอง play ให้ดูนะครับ ก่อนที่เราจะ play เราต้องดึงไทม์ไลน์นี้ไปไว้อันแรกก่อนนะครับ คือช่วงแรกนะครับลืมบอกอีกอันนึงข้างล่างนะครับ ข้างล่างนี่ถ้าวิดีโอเรามันยาวนะครับ มันจะเป็นตัวนี้นะครับ เป็น scroll bar ที่อยู่ในแนวนอนนะครับ เราสามารถดึงดูนะครับ ซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวานะ ดึงมาซ้ายสุดนะครับ แล้วก็ลอง play ดู นี่นะครับ เป็นข้อความแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมดีไปเลยนะครับ
นะครับ ถ้าเราไม่กดอะไรเลยมันก็จะวิ่งเข้าสู่
นี่เห็นไหมครับเอฟเฟกต์นะครับ จบรูปภาพ มันก็จะเปลี่ยนแบบเนียนนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามนะครับ นี่เห็นไหมครับ เอฟเฟกต์อย่างดีเลย ได้พอได้เนาะ ต่อไปนะครับ ต่อไปสมมติภาพนี้มันแสดงผลแล้วมันสั้นเกินไป เราคิดว่ามันสั้นเกินไปนะครับ เราก็คลิกที่รูปภาพรูปนั้นนะครับ แล้วก็ดึงนะครับ ชี้ไปที่ด้านท้ายนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นลูกศรซ้ายขวาเห็นไหมครับ คลิกแค่แล้วก็ดึงไปนะครับ ดึงไปนะครับ มันก็จะถ้ามันมีคลิปอยู่ข้างหลัง มันจะถามว่า overwrite ไหม ถ้า overwrite ก็คือเราดึงไปมันไปชนคลิปด้านขวามือใช่ไหมครับ โดนภาพด้านขวามือก็คือ overwrite ก็คือเขียนทับเลยนะครับ ส่วน trim and move clip ก็คือเป็นการดึงออกไปแล้วก็ย้ายคลิปตรงนั้นดันออกไปอีกนะครับ เดี๋ยวลองให้ดู นี่เห็นไหมครับ ผมจะดึงภาพนี้ออกไปอีกนะครับ ยืดออกไปนะครับ ถ้า overwrite หมายความว่าภาพด้านขวามือจะถูกทับไปเลยนะครับ ถ้าผมดึงแบบนี้ตรงภาพที่อยู่ตรงกลางนะครับ มันจะต้องคลิกที่คำว่า trim and move clip นะครับปึ๊บ ก็คือให้มันดึงออกไปแล้วก็ย้ายคลิปที่อยู่ฝั่งขวาให้เลื่อนตามไปด้วย ส่วนอันไหนที่ไม่เอาเราก็กดแล้วก็ delete ได้นะครับ delete ได้นะครับ delete นะครับ นี่คือรูปภาพนะครับ ซึ่งมันเหมาะกับการทำภาพสไลด์โชว์งานแต่งนะครับ ผมทำวิดีโอนะ ผมทำวิดีโอรับจ้างนี่ผมก็ทำเอาใช้โปรแกรมนี้แหละทำนะครับ ทำงานแต่งนะครับ สบายเลยนะครับ ถัดมานะครับ ผมจะลองเล่นอันนี้ให้ดูที่เป็นรูปเหมือนแสงไฟนี่ครับ เห็นไหมเห็นไหมครับ กดนะครับ มันก็คือเอฟเฟกต์เบื้องหลังนะครับ ที่มันจะแสดงผลควบคู่กับวิดีโอเรานะ ผมจะลองดู รูปนี้ไปก็แล้วกัน เอามาวางไว้ด้านบนนะครับ ด้านบนนะ แล้วก็ผมเอาตัวนี้ดอกไม้นะครับ มาวางไว้ด้านบนอีกนะครับ ผมจะลองให้ดูว่ามันต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะคลิกตรงเส้นนี้นะ ตรงเส้นนี้นะครับ ผมจะลอง play แบบตรงกลางตรงนี้ไปตรงตัวนี้ให้ดู นี่ครับ เป็นรูปมาแล้วนะครับ ดอกกุหลาบเป็นยังไง นี่เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นดอกกุหลาบโป้ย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 มาให้เรา เห็นไหมครับ เท่ไหมครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นแสงอะไรนะ เป็นแสงกลางคืนนะครับ ที่อยู่ด้านหลังนะครับ สรุปก็คือเราชอบอันไหนนะครับ ก็ดึงไปนะครับทำให้มีสีสันขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นยังไง ตัวนี้มีหัวใจนะครับ โอ้เท่มากเลย ก็เป็นเอาเป็นว่า น่าจะครบแล้วนะครับสำหรับการตัดต่อเบื้องต้นนะครับ ก็น่าจะพอได้นะครับสำหรับการตัดต่อคลิปเบื้องต้นนะครับสำหรับ PowerDirector นะครับ